สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Motor Channel ครับ
ครับผมอ่ะวันนี้นะฮะเราสองคนนะครับมางานมหกรรมยานยนต์นะครับครั้งที่
ฮะ
สามสิบแปด หรือว่า Motor Expo นั่นเองครับ
โอ้โหบรรยากาศเนี่ยขนาดยังไม่เข้าไปชมเนี่ยนะพี่ใหญ่นะรู้สึกสดชื่นแล้วนะ
ครับผม สดชื่นเลยครับผม
เพราะเราเรามีน้องสาวข้างหลังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะแน่นอนครับคุณผู้ชมครับงานในครั้งนี้นะจัดขึ้นนะฮะด้วยมาตรการที่เข้มงวดเหมือนเดิม
โอ้ แน่นอนนะครับผม ครับ
ของมาตรการของการควบคุมโรคนะครับโควิด สิบเก้า นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเข้ามาชมงานเนี่ยนะครับ
ครับ
สบายใจได้เลยและมีขั้นตอนนะครับผมต่างๆ
อา
คอยดูแลกันอยู่นะครับผมและในปีนี้นะครับคอนเซ็ปต์ก็คือ Time to Enjoy หรือมหกรรมสุขสันต์คนรักยานยนต์ครับพี่ใหญ่
อ๋อแน่นอนนะครับเพราะว่า
รักยานยนต์ไหมฮะ
อาแน่นอนครับทั้งเรื่องของรถนะครับเรื่องของคนนะครับสวยหมดเลยนะครับวันนี้นะครับผม
ครับ อ่ะตอนนี้เนี่ยอยากไปดูแล้วพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยว่านี้มีมหกรรมเนี่ยนะครับเรื่องของยานยนต์เรื่องของนวัตกรรม
ครับ
เรื่องของคนที่จะมาจับจองรถยนต์เนี่ยนะครับผมจะคึกคักขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
ถูกต้อง ไปชมกันครับ เราพาคุณผู้ชมนะครับมาบูธของ Mitsubishi กันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันนะครับว่าไฮไลท์ของทาง Mitsubishi ในปีนี้ครับมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปฟังจากปากของผู้บริหารกันเลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors นะครับ แล้วก็พบกันอีกแล้วครับในงาน Motor Expo ครั้งที่ สามสิบแปด ปีนี้ครับ Mitsubishi Motors ของเราก็เป็นการเปิดตัวนะครับ การกลับมาอีกครั้งของ Motorsport อย่าง Ralliart ก็ในงานนี้นะครับ เราก็มีทำการเปิดตัวนะครับ อย่างข้างหลังผมนี่เลย Mitsubishi Pajero Sport Ralliart แล้วก็เรายังมี Mitsubishi Triton Ralliart เปิดตัวการกลับมาในรอบ สิบเอ็ด ปีนะครับ เป็นครั้งแรกของโลกเลย นอกจากนั้นครับในงานนะครับ เราได้นำรถจาก Mitsubishi Auto Gallery ประเทศญี่ปุ่น เป็นรถระดับตำนานตัวจริงเลยนะครับ ก็จะเป็น Mitsubishi หนึ่งเก้าแปดห้า Pajero ตัวนี้เป็นตัวแข่งได้แชมป์ด้วยใน Dakar Rally นะครับในปี หนึ่งเก้าแปดห้า เราเอาตัวจริงนะครับ เสียงจริงตัวจริงมาโชว์กันเลยทีเดียว เรายังมีตัว Lancer ดับเบิลยู อาร์ ซี ศูนย์ห้า เป็นรถแข่งนะครับใน World Rally Championship หรือ ดับเบิลยู อาร์ ซี นั่นเองนะครับในปี สองพันห้า เป็นรุ่นที่ Mitsubishi Lancer นะครับลงแข่งเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับใน ดับเบิลยู อาร์ ซี ปีนี้ครับ โอกาสพิเศษครบรอบ หกสิบ ปี เราเลยถือโอกาสนำเจ้าสามล้อ Leo Mitsubishi รุ่นแรกที่จำหน่ายในประเทศไทยก็ยืมมาจาก museum นะครับที่ญี่ปุ่นนะครับมาจัดแสดงให้กับพี่น้องชาวไทยได้ชมกันนะครับในงานนี้ครับนอกเหนือจากตัว Ralliart Edition แล้วนะครับเรายังมี Xpander Special Edition เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับที่เพิ่งทำการเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับมาจัดแสดงอีกด้วย พร้อมกับรถยนต์ Mitsubishi ทุกรุ่น และแน่นอนครับ เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ดีๆ ไว้ใช้สักคัน ผมขออนุญาตไฮไลท์ตรงนี้เลยครับ ตัว Xpander และ Xpander Cross อันนี้เราก็มีเงื่อนไขพิเศษนะครับยังไม่เคยมีมาก่อน รับไปเลยครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือน ฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษา ห้า ปี ฟรี Roadside Assistance นะครับช่วยเหลือบนท้องถนน ห้า ปีเช่นกัน แล้วสำหรับโปรโมชั่นมีความแตกต่างหลากหลายกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวน์น้อยนะครับผ่อนนาน ดอกเบี้ยต่ำอันนี้ก็อยากจะ ให้มาพูดคุยกับทางพนักงานขายของเรา น้องๆ ก็จะจัดแพ็กเกจที่เหมาะสมกับคุณลูกค้าแต่ละท่านนะครับอย่างแน่นอน และผมมั่นใจว่าอันนี้ก็จะเป็น offer ที่ดีที่สุดแห่งปีเลยทีเดียว แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นครับ มี on top promotion เข้าไปด้วย ในแคมเปญ หกสิบ ปีแจก หกสิบ ล้านนะครับของ Mitsubishi Motors ในประเทศไทย อันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับ ก็สำหรับลูกค้าที่จองและออกรถภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้ ก็จะได้สิทธิ์นะครับร่วมลุ้นจับฉลาก ครั้งนี้จับใหญ่สุดเลยครับผม รางวัลใหญ่นะครับ ทองคำหนัก หกสิบ บาท หก รางวัลด้วยกัน พร้อมของรางวัลอื่นๆ รวมมูลค่า หกสิบ ล้านบาท แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อพวก Special Edition ของเราในรุ่น หกสิบ ปีนะครับ ก็จะมีส่วนร่วมในการบริจาคนะครับให้กับมูลนิธิทั้ง สาม แห่ง อยากให้คุณลูกค้านะครับท่านใดที่กำลังมองหารถดีๆ ไว้ใช้สักคัน ได้แวะมาชมกันที่บูธ Mitsubishi Motors ที่งาน Motor Expo มาชมกันก่อน ชอบรุ่นไหนชอบแบบไหน เรามีรถ Test Drive รอให้บริการอยู่ด้านหลังด้วย ลองขับกันก่อนครับ ดีก็มาคุยกันในเรื่องเงื่อนไข ไม่อยากให้พลาดโอกาสพิเศษอันนี้ครับผม ก็พบกันครับที่งาน Motor Expo ครับที่บูธ Mitsubishi Motors ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอ้โฮ เมื่อกี้เดินมาทั่วหรือยังครับผม
ยังไม่ทั่วเลยพี่ใหญ่
โอ้โฮ จุใจหรือยัง
ผมเนี่ยยังไม่จุใจแล้วโหผมแต่ผมแอบจองไปหลายแล้วนะ
อะไรครับ รถเหรอครับผม
เออของกินอยู่หลังบูธเนี่ยของดีๆทั้งนั้นเลยครับพี่ใหญ่
<laughs> อ๋อ เขาเรียกว่าการมาเดินเนี่ย เขาเรียกว่ามาโดม เขาเรียกว่ามาเดินชมรถสวย ๆ แล้วนะครับ
ฮะ
ยังมีเขาเรียกว่าเรื่องของความสุขต่าง ๆ นานาอีกหลายอย่างเลยทีเดียว
ใช่แล้วนะคุณผู้ชมลูกค้าทุกท่านสามารถจับจองรถนะภายในงานนี้พร้อมข้อเสนอพิเศษเยอะแยะมากมายแต่อย่างที่บอกไปเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมาติดตามกันต่อนะ
อืม ครับ อา เพราะวันนี้บอกว่ายังเดินไม่ครบนะอ่าค่อนข้างใหญ่นะ
อืมใช่แล้ว
งานค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีรถค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับที่เปิดตัวกันวันนี้
ใช่แล้วนะครับผมติดตามนะในรายการ Motor Channel นะครับทางช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า ฮะคุณผู้ชมวันนี้ผมกับพี่ใหญ่ขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ